อ๋ออ๋อไม่บ่บ่ได้ไปกินเนาะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
เออน้องมะลิสาวผู้ไทยบ้านกุดแคนเมืองอาดสะพอนแขวงสะหวันนะเขตท่านผู้ชม ก็นี่ เพิ่นน่ะเอาหมาน้อยมาเลี้ยง <laughs> น้องหยุยน้องหยุย
น้องบอกว่าอะไรนะขนมันยุยยุยแต่ขนมันไม่ยุย
เออ
แล้วตกลงว่ามัน <laughs> คือมันจะยาวแต่มันก็ไม่ได้ยาวขึ้นมาใช่ไหม บ่าวต้อยพามาเที่ยว
รีวิว
ชนบทนะครับ
รีวิวอันสกลน้องอะไร
อ่า มาแวะร้านค้าที่บ่าวต้อยบอกว่า พลาดไม่ได้ต้องมา ต่อให้ถนนขาดฝนตกน้ำไหลน้ำท่วมก็ต้องมานะครับ โอ้สบายดี สวัสดีจ้ะเจอแม่ค้าคนงามมิน่าล่ะทำไมเขาถึงบอกว่าต้องมาบ้านนี้ อ๋ออันนี้แม่ค้านี่เรือนอันนี้ร้านเจ้า อ๋อขายอะไรบ้างเนี่ย ทั่วไปตามที่เห็นนะเนาะอันไหนไม่เห็นก็ไม่ได้ขาย จ้ะโอ้โห
อยู่กับไผเนี่ยแม่ไปไส เออยังบ่แล้วบ่ดำนานะ
อ๋อ
ไปไปเฝ้าซะไปเลี้ยงงัว
อ๋อเอางัวไปเลี้ยงที่นา
เฝ้าหานผู้เดียวบ่น่ะ
อ๋อ มีน้ำก้อนไหม อ๋อไม่มีเนาะ
หายากแล้วอยู่บ้าน
มาพี่พี่พกมาสนใจซื้อไว้เปล่า <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> อ๋อไม่ไม่เขาเขาไม่ค่อยกินกันเนาะ
มันบ่มีบ่อนใส่
อ๋อ
กินอยู่แต่ว่ามันมีโรงงาน
อ๋อมีโรงงานปาด
บ้านบ้านว่าอยากซื้อออกไปซื้อนอกคนมา ซื้ออยู่ไส
มันเป็นโรงงาน
อ๋อที่นี่มีโรงงานน้ำก้อน
อยู่อยู่ ใกล้ๆนี่บ่ เออ
ปา
ในบ้านนี้
ก็ก็ถ้าไม่มีน้ำก้อนก็กินเบียร์บ่ได้เนาะมันก็ต้องมีน้ำก้อนนะเป็นธรรมดานะของคู่กัน น้องชื่ออย่างครับเนี่ย อ๋อน้องมะลิ โอ้โห
สาวผู้ไทยบ้านกุดแคน
สมชื่อเลยนะมะลินี่แบบ อืม
มีสัญญาณบ่
สาวภูไทยบ้านกุดแคน
โอ้สัญญาณ
อืม โอเคครับเดี๋ยว เลือกหาสินค้า เดี๋ยวเราจะซื้อไข่ไก่กับเส้นหมี่นะครับผสมกันแล้วก็กินเลยนะครับ
ไปไปแล้วยังมีตักบาตรบ่ตักบาตรใส่บาตรไป
เข้าเข้าพรรษาเนาะ
อันใส่บาตรการถ้าไปกันได้แต่เฮาบ่ได้อยู่ที่ บ้านนี้บ่มีบ่มี
บ่มีวัดอ๋อบ่มีบ่มีครูบา
เนาะอย่ามาบวชอยู่นี่เลยวะ
ไปใส่บาตรใส่ใส่ใส่ในเมือง
บ่เขาเข้าไป ในเป็นอยู่ในวัดอยู่วัดหนึ่ง
อืมตัวเลี้ยวซ้ายเข้าไปหั่นบ่โอ้มีมีวัด
ตัวข้ามโคไปนะเด็ก
ข้ามโขงไป อ๋อมีวัดอีกวัดหนึ่งอยู่ไหนพุ่นเนาะ
มีวัดปัญญ
อืม
แล้วก็วัดบ้านโคก
บ้านนี้เลยบ่บ่มีครูบา บ่มียาพ่อเนาะ เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นมาบวช
เดี๋ยวจะมาบวชประจำอยู่วัดนี้
มา
แต่เจ้าอย่าทำให้พี่สึกก็พอละ
มา มาโลดมาโลด เดี๋ยวสิไปจังหันทุกมื้อ
อืม ขอ
เอามาม่าไปให้ต้มกินเอง
ขอแกงไก่ด้วย
ต้มต้มไก่บ้านไป
เออ
น้ำมะพร้าว
ลูกค้าเพิ่นมาซื้อแป้งซื้อซื้อแป้งไปเฮ็ดขนมบ่ เออเฮ็ดข้าวต้ม
เอ็ดขนม
ขนมเฮ็ดขายบ่
เออเอ็ดขาย
เออเฮ็ดขนมขาย ซื้อแป้งไปเฮ็ดขนม
นอกจากขายของซ้ำแล้วยังมีน้ำมันด้วยนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มย่อมๆเลยนะ
เจ้าของปั๊มนั่น
เจ้าของปั๊มน้ำมันนั่นเนี่ย
ซื้อมาก็ได้
ประเด็นคือน้องตั้งเองเลย
ตัว ตัวผู้หรือตัวแม่นี่นะ
แต่ไม่
เฮ็ดได้จากตั้งชื่อแบบนั้น
<laughs> แกว่ามันคือแน่นะ
อ๋อขี้ดื้อ
ขี้ดื้อแล้วก็เป็นก็คือลูกผสมเนาะขนยาวๆเนาะคือคือขนมาขนหยุ่ยขนปุยนะ เพิ่นก็เลยหยุ่ย
อืม
มาหยุ่ย <laughs> ก็ขอเขามาเลี้ยงบ่นี่นะ
แม่น
ตัวแม่นี่เนาะ ก็เขามาเลี้ยง
โทรมาช้อปปิ้งนี่
อ๋อขอมาน้องปิ้นข้างบ้านนี้มาเลี้ยง
อืม
เฮ็ดได้แต่ก่อนบ่ได้เลี้ยงบ่
แล้ว
บ่เลยแต่ตัวมันเป็นตัวใหญ่แหละ
อืมเดี๋ยวนี้นะมี
หมาของพ่อ
อืม
ตัวตัวใหญ่ก็มีอยู่
มี
เอาเนี่ยเอาตัวน้อยมาเลี้ยงเป็นหมู่อีกเนาะ
อ๋อ
นอนเฝ้าหานเป็นหมู่
แล้วแล้วแล้วเมื่อไหร่จะเอาไปปิ้งได้เลยเนี่ย อ๋ออ๋อไม่บอบอได้ไปกินเนาะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
น้องมะลิสาวภูไทบ้านกุดแคนเมืองอาดสะพอนแขวงสะหวันนะเขตท่านผู้ชม ก็ได้ เพิ่นเอาหมาน้อยมาเลี้ยง <laughs> น้องหยุยน้องหยุย
น้องบอกว่าอะไรนะขนมันยุยยุยแต่ขนมันไม่ยุย
เออ
แล้วตกลงว่ามัน <laughs> คือมันจะยาวแต่มันก็ไม่ได้ยาวขึ้นมาใช่ไหม
แม่น
อืมดู ห่วงไหมนี่ใครเข้าใกล้มันงับไหมเนี่ย
เฮาแหละแต่ว่ายังก็คือบ่เห็นเฮา
อืม อืมเนี่ยมาเราอ้าว <laughs> มาขี้มันอะไรนะขี้เซาเนี่ยแบบเขาเรียกอะไรนะนอนทั้งวันนะ
หมาขี้กัน
เออโอเคบ๊ายบายจ้ะขอบใจหลายเด้อน้องมะลิวันนี้ต้อนรับอย่างดีเลย ใครอยากเล่นกับยุ้ยก็มานะครับ <laughs> ดู เออ เราไม่ไปเลยเอาเจ้าลองเดินไปลองเดินไป ลองเดินเดี๋ยว เอาไม่ไป มันกำลังมองอยู่เอาจะ <laughs> ไปไหน โอเคครับ ขอบคุณที่ตามครับ น้องแบบพูดเพราะมากอ่ะ พูดแบบนิ่มๆอืมพูดแบบ
ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดนะน้องมะลิเนี่ย คนอารมณ์ดี
แบบค่อยๆพูดอ่ะ
ลูกสาวหล้าแม่บ่ให้ไปเฮ็ดงานไสเลย เฝ้าร้านอย่างเดียว
อืม
มีผู้บ่าวมาลิ้นนำอยู่บ่ล่ะ บ่มีเลย
ไกลเกิน
พอแล้วบ่บ่ค่อยรู้จักไผเนาะจะบ่ได้ออกไปไสเด้แม่นบ่
แม่นบ่ได้สุไปสิเลย
อืมเฝ้าแต่ร้านเลย
ฮะ มี
อืม
อืม
น้องขายของ
ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามา
อาจจะชม
นี่อันนี้ร้านค้าน้องมะลิพอดีลูกค้าเพิ่นมาซื้อเครื่องซื้อแป้งข้าวเหนียวเนาะสาวบ้านกุดแคนเมืองอาดสะพอนแขวงสะหวันนะเขตท่านผู้ชม
ถุงเศร้า
<laughs> นกอะไรร้อง
นกกด
นก
นกกด
โอเค <laughs> ขอบใจน้องมะลิหลายเด้อวันนี้ที่ได้มาเยี่ยมเรือนเนาะจ้าเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่ไว้มาเที่ยวเล่นด้วยใหม่เนาะ
โดย
จ้าเอ่อฝากอีกครั้งหนึ่งบ้านน้องมะลิอยู่ที่ไหนนะ
บ้านกุดแคน เมืองอาดสะพอน แขวงสะหวันนะเขต
อ่าถ้าใครอยากจะมากินกาแฟก็มาได้เนาะ
แม่น
เปิดทุกมื้อเลยบ่ในร้านเนี่ย
เปิดคุมื้อ ถ้ามื้อละบ่คาเวียก
อ๋อกี่โมงเนี่ยเปิด
เปิดแต่เช้าประมาณหกโมง
เปิดแต่เช้า หกโมงโอ้แต่ปิดนี่คือตอนไหนไม่รู้
ปิดนำบ่รู้บางมื้อก็ปิดไว
อ๋อ
บางมื้อก็นานปิด
อ๋อตีสองตีสามก็มีคนยังมาเคาะเรียกอยู่
<laughs> แม่น
อื ม
มีก็บางมื้อ
โอ้จ้ะโอเคเดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวพี่มาเล่นด้วยใหม่เด้อ
โดย
อ่าบ๊ายบายอืมขอบใจหลายเด้อสวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านกุดแคนเมืองอัสสพรแขวงสะหวันนะเขตครับพอดีขี่รถผ่านแล้วเห็นเอื้อยเขานั่งต๊อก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 อยู่ดูว่าเป็นอะไรโอ้เขากำลังทอผ้าครับนี่ขานี่ก็ก็เหยียบไปเนาะขาก็เหยียบไปมือก็สาวไป
ได้ ได้หลายผืนได้นี่เนาะชุดนี่ฮะ
เออ
ได้ประมาณจักผืนนะ
ห้า
โอ
โอ้
้
ห้าผืน
โอ้นี่เขาปรับเหมือนเราทำงานไปเราก็จะมีแบบนู่นนี่กินไป
อันนี้
เอื้อยเขาก็มีลำไยตั้งอยู่ข้างๆกินไปด้วยนะ <laughs> แหม วิถีชีวิตของชาวภูไทยฝั่งลาวนะครับ กับเรื่องราวการเดินทางนะนี่อ๋อนี่เปลี่ยนใส่กระสวยใหม่นะ
เอาได้ใช่
เอาได้ใส่ในกระสวยนะได้หมด อันนี้มันเขาทำมาจากดังนะไหมเหรอ เป็น
ซื้อเอาที่เนาะเอ้ยเขา
ซื้อเอาแล้วเนาะเนี่ยเนาะ
เอามาจากไอ้ต้นฝ้ายเห็นบ่
ฝ้ายใช่ไหมอ๋อ
เออ
จักแลซื้ออยู่ตลาดอะไร
อืม
ต้นต้นฝ้ายเขาปลูกแล้วเขามา
มันมันเป็นม้วนๆนะครับ ซื้อมา
อืม
อันนี้เพิ่นซื้อสำเร็จรูปแล้ว
อืม แต่เอามาทอเอง
เลย
อืม
เชื่อดำหม้อแล้วยังบ่ย้อมสีอีกบ่เนี่ย
ย้อมเลยย้อมน้ำ
เออ
ต้องย้อมเป็นสีครามเนาะ
ข้าม
ที่นี่ไม่รู้เรียกสีเดียวกันหรือเปล่า
ย้อม
สีคราม
ย้อมเปลือกไม้บ่หรือว่าสีสำเร็จรูปเลย
สีข้าม
จะสีสีเป็นถุงแล้วเนาะสีเป็นผงมันอะ
<laughs> สาวน้อยหนีเลยเห็นก็
ลูกสาว
<laughs> คนแปลกหน้า หรือคนหน้าแปลก
ไปเลยลูกสาว
นอกจากทอผ้าไม่พอยังมีร้านชำนะครับ กิจการร้านชำไม่พอครับ ยังมีโต๊ะเต็นท์เก้าอี้ให้เช่าอีกนะ นี่คือเจ้าสัวเล้ยนะนี่
โอ โอ้ให้เช่าโต๊ะตั้งเต็นท์นำบ่เนี่ย
โอ้ดูนี่ นี่คือคนรวยของหมู่บ้าน <laughs> เศรษฐีเนี่ย ยังต้องทอผ้าเองเนาะ
งานอดิเรกเด้อ
แต่ว่าอาจจะเป็นเขาเรียกอย่างนะ เป็นวัฒนธรรมเนาะ ต้องทอแบบไว้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะ
โอ้ยหายากแล้วเดี๋ยวนี้ หายากแล้วแถวนี้เนาะ
อืม หายากนะ
เออเนี่ยแหละ
บ่ค่อยมีคนนั่นตั้งแล้วมีแต่ซื้อแล้วสุดมื้อนี้นะ
อืม
สีเลย
ซื้อตลาดเลย
อืม นี่ดูนะครับ ดู
อันนี้เอื้อยเพิ่นกำลัง
กว่าจะได้แต่ละเส้นกว่าจะเส้นนะ อืม โชคดีมากเลยผ่านมาเจอ อืม ยอดครับ กับเรื่องราวการเดินทางครับ แบกพุงไปเที่ยวเนาะ